อืม อรุณสวัสดิ์นะครับทุกคน เออ เป็นไงกันบ้างฮะวันนี้มาตอนเช้ามีคนดูด้วยอ่ะ อรุณสวัสดิ์ครับ เช้านี้มีใคร work from home อยู่บ้างหรือใครต้องออกไปเผชิญกับ โควิดกันบ้าง นี่คือทรงผมตอนตื่นนอนนะฮะมุมนี้มันก็จะ อ้วนนิดนึงนะฮะ <laughs> พยายามลดอยู่ลดยากเหลือเกิน ไม่เหมือนเมื่อก่อนเลยเดี๋ยวนี้หมด passion ไม่ค่อยมี เหมือนจะตกครับผมเป็นภูมิแพ้แต่เช้าเลย เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ <laughs> ตื่นหรือยังเหรอ ก็ตื่นแล้วแล้วก็ กินกาแฟแล้วก็ cardio เลยฮะ คิดถึงทุกคนเหมือนกันครับ Happy Birthday นะครับมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็รอดพ้นจากโควิดนะครับ หน้าเพิ่งตื่นมันก็จะตุยๆหน่อยนะฮะ ก็ไม่ค่อยซีเรียสเรื่อง เรื่องกิโลเท่าไหร่นะครับนะก็ซีเรียสเรื่องเวลามากกว่า เฉลี่ยแล้วก็ สี่สิบถึงหกสิบนาทีครับเดินบนลู่ทุกวัน Work from home Work from home หรือว่า Work on bed ครับ คุณโต้คุณโต้ไม่ไลฟ์สิคุณโต้คิดถึงเราก็บอก สวัสดีทุกคนนะครับ ใครที่ออกไปข้างนอกนะครับก็อย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะครับช่วงนี้ก็ อย่างที่เห็นนะครับว่า โควิดมันน่ากลัวแค่ไหนนะครับ ฮะ พรุ่งนี้เรามีไลฟ์ด้วยแหละมีงาน ใครว่างก็เข้ามาดูกันนะ เรา เราไลฟ์ ไลฟ์ที่ไหนเดี๋ยวเราบอกอีกทีหนึ่ง รักษาสุขภาพ กันด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็วางแผนกันดีๆนะครับเราไม่รู้ว่า โควิดจะอยู่กับเรา ไปอีกนานแค่ไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการวางแผนชีวิตนะครับการวางแผนทางการเงินนะครับแล้วก็ วางแผนสุขภาพของตัวเองด้วยนะครับ แป๊บหนึ่งนะฮะ อยากให้รักแรกพบกับมารีรัน แหมมาวางแผนชีวิตด้วยกันเลยเหรอ จะดีนะ <laughs> อาบน้ำเข้าเรียนก่อน บ๊ายบายครับบ๊ายบาย แนะนำซีรีส์หน่อยค่ะ เอ่อ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ดูซีรีส์เท่าไหร่เลยครับแต่ใน Netflix ดู ดูสารคดี The Last Dance อยู่ครับ ของ Michael Jordan เอ็ม เจ หนวดโกนทุกวันครับ ตอนนี้เริ่มกลับมาโกนหนวดทุกวันแล้วแต่ว่าอันนี้ไม่ได้อาบน้ำก็เลยไม่ได้โกน เจอกันเท่าไหร่ดีเร็วๆนี้เร็วๆนี้โควิดจะหายไปอย่างแน่นอนครับไม่ใช่แบบนั้น แนะนำหนังสือเหรอครับ ก็รู้สึกช่วงนี้ไม่ได้อ่านอะไรเลยครับ แต่ถ้าถ้าส่วนตัวก็เป็น ผมแนะนำช่วงนี้นะว่างๆก็เป็นหนังสือแนว mindset ก็ดีนะ เราได้พออ่านอ่านไปอยู่กับหนังสือเยอะๆเราก็จะ เป็นแบบหนังสือ คล้ายๆกับที่เขาบอกว่าอยากเป็นคนแบบไหนให้เอาตัวเองไปอยู่ในสภาพแวดล้อมหรือไปอยู่กับคน ประเภทนั้น ถ้าเราอ่านหนังสือประเภทไหนเยอะๆเราก็จะมีความคิดเหมือนกับ หนังสือที่เราอ่าน แนะนำวิธี ให้หายหงุดหงิดหน่อยค่ะ มองหน้าเราเดี๋ยวจะหายหงุดหงิดเอง <laughs> สวัสดีครับ Good morning everyone. ใช่ครับออกกำลังกายเพื่อสุขภาพครับ อ๋อเทรด Forex อยู่ไหมเทรดครับเทรดทุกวัน หา หาเงินค่าข้าวค่าน้ำค่าไฟ เผื่อวันหนึ่งจะเป็น เป็นอาชีพ อาชีพหลักได้ ตอนนี้เป็นรายได้เสริมไปก่อน <laughs> อะไรพี่นุ้ยแซวกันแรงขนาดนี้ ขอบคุณครับดูละครที่เล่น ใบหวยเหรอ ไม่ใช่สายหวยจริงๆ เป็นสาย ความสามารถแล้วกัน เทรดหาค่าข้าวค่าขนมครับ หาค่ากาแฟวันละหมื่นสองหมื่นก็กำลังดี หงุดหงิดเหมือนเล่นละครเลย ทำไมอ่ะ สวัสดีครับพี่ใหญ่สายกิน ป้าต่อนมาแอบดู ป้าคิดถึงเราแหละ เทรดไม่ work เอาจริงนี่เคยเล่นมาทุกอย่างละหวยก็เคยเล่น ไม่ work ซื้อมาไม่เคยถูกสักครั้ง เลยเลิกเล่นไปเลย ฟิล์ม for fan จะมีอีกไหมไม่รู้เลยครับตอนนี้เอาให้โควิดหายก่อนเพราะว่างานทำอะไรไม่ได้เลยต้องหาเงินอยู่บ้านนี่ ได้ไปเที่ยวหาตรงๆบ้างหรือเปล่าต้องถามว่าชีวิตเขา มีอย่างอื่น นอกจาก นอกจากเขาใช้เขาใช้คำว่าอะไรนะสถานะของเขานอกจากคำว่าน้องของเขาหรือเปล่า เราจะไม่พาดพิงถึงบุคคลที่สามนะฮะ <laughs> เดี๋ยวพูดอะไรผิดไปขึ้นมาเขาต้องมานั่งแก้ข่าวจากคำพูดเราอีก กับตรงๆเป็นพี่น้องกันเหรอคะ เป็นพี่น้องที่รู้จักกันครับ พี่ฟิล์มแพ้อากาศเหรอคะรักษาสุขภาพด้วยนะครับครับขอบคุณมากครับ แพ้ทุกอย่างฮะ แพ้แฟนๆด้วย รักทุกคนฟิล์มรักทุกคน ขำๆนะเช้านี้ สู้ๆนะครับใครที่ต้องออกจากบ้านนะครับก็สู้ๆกันต่อไปนะครับ อย่าลืมใส่แมสป้องกันตัวเองล้างมือบ่อยๆนะครับ จริงๆมีคลิปหนึ่งยังไม่ได้แชร์เลยพอดีว่า วันนั้น ไปนั่งฟังไลฟ์หนึ่งของทางโรงเรียนที่ที่ที่ผมเรียนเทรดด้วยเขาเชิญ ใครนะ ผมลืมชื่อไปแล้วคือเขาคือเขาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของโควิดนี่แหละครับอยากให้ทุกคนได้ฟังว่าแบบจริงๆแล้วโควิดมันน่ากลัวขนาดไหน เอาเป็นว่าถ้าใครต้องออกจากบ้านนะครับมีความจำเป็นจะต้องออกจากบ้านจริงๆนะครับอยากให้ป้องกันตัวเอง ให้ได้มากที่สุดนะครับ ล้างมือให้บ่อย ฉีดแอลกอฮอล์ใส่แมส social distancing นะครับอะไรก็ตามที่มันทำให้เราปลอดภัยได้ทำไปเถอะครับ เพราะตอนนี้อย่างที่รู้กันว่าบางทีวัคซีนก็เอาไม่อยู่หลายๆคนที่ฉีดวัคซีนแล้วเป็น แล้วเสียชีวิตก็มี ยังไงก็ ผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันนะครับ แพ้อากาศครับ สู้ๆจ้ะตั้งใจเรียนนะจ๊ะ สู้ๆนี่ก็เรียนออนไลน์เหมือนกันอยู่บ้าน เรียนมันทุกอย่างเรียนวาดผีเสื้อเรียนเรียนทุกอย่างที่ สร้างเงิน ให้เราได้ วันนี้ไป วันนี้มีโปรแกรมดูพายุทรายรอบที่สี่ ขอบคุณครับ นานมาก ขยันทำไมอ่ะ มีประชุมศูนย์ เก้าโมงสู้ๆนะครับ ล้างมือจนเปื่อยใช่ เราเรียนวาดผีเสื้อเผื่อจะชวนเธอมาดูผีเสื้อที่บ้านเรา ไปดูกันไหม ไว้หนวดเราเท่เหรอ บางคนก็ดูแบบ ไอ้นี่นะ คือถ้าถ้าช่วงลีนเราไว้หนวดจะดูดีแต่ช่วงนี้ไว้หนวดแล้วคือรู้สึกว่าเหมือนโจรป่าเลยอะ มาดูผีเสื้อที่บ้านเราไหม เราไปเรียนวาดผีเสื้อมาแล้ววาดไว้เต็มเลยนะ สวัสดีทุกคนนะครับเข้ามาคุยกันได้ ออกกำลังกายวันละกี่นาทีครับก็ cardio อย่างน้อยๆต้องให้ได้วันละ สี่สิบถึงหกสิบ ครับ เมื่อไหร่จะมีละครให้ดูอีกครับตอนนี้มีหน้ากากแก้วอยู่ไปดูกันได้ครับ <laughs> ดูบ้างดูบ้าง ก็ว่างๆเราก็ วันหนึ่งทำ หาเงินได้ตามเป้าแล้วก็หยุดแล้วก็ใช้ชีวิต เราอยากมีชีวิตแบบนั้นฮะ หาเงินจากที่ไหนบนโลกก็ได้แล้วถึงเป้าวันนี้ออกไปใช้ชีวิตละไม่สนอะไรทั้งสิ้นออกไปใช้เงิน มีความสุข มีการขอเลขด้วย เออวันนี้หวยออกใช่ไหมสิบหกป่ะ ตื่นเช้าครับอ๋อตื่นเช้ามาออกกำลังกายด้วยแล้วก็ กำลังปรับเวลาให้ชินอยู่เพราะว่า เผื่อวันนี้ต้องกลับมาทำงานจะได้ตื่นเช้าไปทำงานได้โดยที่แบบ รู้สึกไม่งองแง แล้วก็ตื่นเช้ามาฟัง วิเคราะห์ ทองคำวิเคราะห์กู้เงินของทางโรงเรียนที่เขา อาจารย์มาวิเคราะห์แล้วก็ตื่นมา cardio ไปด้วยแล้วเรารู้สึกว่าการตื่นเช้า มันทำให้เราได้ทำอะไรหลายอย่างมากขึ้นเรามีเวลาในหนึ่งวันมากขึ้น บางทีเคยตื่นเที่ยงตื่นบ่ายแล้วรู้สึกว่า แป๊บหนึ่งมืดอีกแล้วอ่ะ เพิ่งตื่นเย็นแล้วอ่ะ มันไม่ได้ทำมันไม่ทันได้ทำอะไรแล้วมันไม่ทันได้ สูดอากาศสดชื่นเรารู้สึกว่าตื่นเช้ามัน energy มันดีกว่า ร่างกายมันดีกว่าด้วย ไม่อยากให้หวยอยากให้ความรู้แทนครับ เรามีความคิดเฉยๆว่า สักวันหนึ่งถ้าเรา เป็น ประสบความสำเร็จในด้านการลงทุน เราอยากจะมาแชร์เรื่อง skill set เรื่อง mindset ต่างๆอยากให้ทุกคนสามารถ หาเงินเองได้ เนาะ นอกจากการ การเล่นหวยอ่ะนึกออกไหม คือถ้าทุกคนมีความรู้เราเชื่อมั่นว่า ถ้าทุกคนมีความรู้มากพอ ทุกคนจะสามารถหาเงินได้อย่างไม่จำกัด การลงทุนที่ดีที่สุดในช่วงนี้และทุกช่วง คือการลงทุน ให้กับตัวเองครับ การลงทุน หาความรู้ให้กับตัวเองเพราะความรู้จะหาเงินให้เราอย่างไม่จำกัด ช่วงนี้ไม่ได้ถ่ายละครเลยครับอยู่บ้านเฉยๆครับ ให้ความรู้แล้วความรัก เอาไปเลย <laughs> ผีเสื้อของเราหน้าตาเป็น X A B C D ครับรู้จักเปล่า X A B C D ทำไมอ่ะมีการแบนกันด้วยเหรอ ทุนน้อยทำไงคะ มี มีเพจให้ให้หาความรู้ฟรีเยอะแยะครับคือจริงๆแล้วเราไม่ได้บอกว่าการที่คนแต่ละคน มีทุนน้อยแล้วจะไม่สามารถประสบความสำเร็จกับตลาดนี้ได้เพียงแต่ว่าคุณต้องหาความรู้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้มากพอมีชุดความรู้ให้เยอะพอ คุณสามารถ ทำเงินก้อนน้อยๆ ให้เป็นเงินมหาศาลได้ ถ้าคุณมีความรู้มากพอ ส่วนตัวผมอะผมมองว่าสำหรับตลาด ตลาด ซี เอฟ ดี ตลาดฟิวเจอร์หรือตลาด Forex หรือทองคำก็ดีอะ คือมันทำให้เราเห็นว่าถ้าเรามีชุดความรู้ที่มากพอ มี skill set ที่มากพอมีประสบการณ์ที่มากพอคุณสามารถทำเงินก้อนเล็กๆอะ วันหนึ่งอะ สามารถโตเป็นสิบเท่าก็ได้ อันนี้คือเรื่องจริง เราเลยรู้สึกว่า ลงทุนในความรู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหุ้น เรื่อง skill set อื่นๆที่ที่เราชอบ เราจะอยู่กับมันได้นานแล้วเราก็จะ ทำเงินจากสิ่งที่เราชอบได้ สู้ๆนะครับทุกคนเก้าโมงแล้วใช่ไหมเหมือนว่าทุกคนต้องไปทำงานแล้วก็ไปเรียนนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะครับ <laughs> อาจารย์คะหนูไม่มีทุน ไปตามเพจได้ครับผมเรียนอยู่ที่ Bravo Trade Academy ครับ มีวิเคราะห์สอนออนไลน์มีชุดความรู้ออนไลน์ที่แบบเป็นพื้นฐานที่ผมเรียนแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ลงลึก มีอยู่ใน YouTube ครับเขาเอาลง YouTube ไว้ไปเรียนกันได้ใน Facebook ก็มีครับ เออตลาดทองเหมือนจะดีงาม บางวันบางวันผมก็เสียนะ ไม่มีใครชนะตลาดได้ในทุกวันครับ ไม่มีที่ไหนที่ win rate ร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้าทุกครั้งโอกาสชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีครับเพียงแต่ว่า เราต้องรู้จัก money management เราต้องรู้จัก การ cut loss ให้เป็น ยอมที่จะเสียให้เป็นแล้วกลับมานั่งย้อนดูว่า กราฟกำลังทำอะไรอยู่ มีมีมีชุดความรู้ที่สอนฟรีครับแล้วก็ใครที่สนใจก็ไปติดต่อได้ครับ ฮะ ไม่ได้เห็นทุกคน <laughs> ขอโทษทีฮะ เขามีสอนฟรีอยู่ครับแต่ถ้าใครอยากเรียนแบบเจาะลึก ก็ไปสามารถสามารถไปโรงเรียนได้นะครับคุณครูใจดีฮะ เอ้ยรุ่นพี่การเงิน การเงินมองเทพเหรอครับ ใช่ไหม เรียนมกรุงเทพเหรอ ดีใจจังมีคนเรียน มีคนเรียนไอ้นี่ด้วย เป็นภูมิแพ้ครับ ทุกคนอยู่บ้านช่วงนี้ทำอะไรกันบ้างฮะใครที่ work from home หรือใครที่ ไม่ได้ทำงานเลย อยากไปเรียนจีนครับ มันไม่มีตอนนี้ไม่มีแบบพวกเทคคอร์สออนไลน์เหรอฮะ เรารู้สึกว่าก็น่าจะมีหลายๆที่ที่ สามารถ เรียนรู้แบบออนไลน์ไปก่อนไม่ต้องเจาะลึกแต่การที่หาความรู้ไปเรื่อยๆมันทำให้เราเก่งขึ้นไปเรื่อยๆ เธอก็รู้ ว่ารักเรามันไกลจะจบ เรียนทำอะไรใหม่ ทำอะไรดีฮะ <laughs> ไปว่างๆจะมาไลฟ์ใหม่นะครับ ต้องออกไปข้างนอกทุกวันเลยอย่าลืมรักษา สุขภาพกันด้วยอย่าลืมล้างมือกันบ่อยๆฉีดแอลกอฮอล์แล้วก็ใส่แมสนะครับ เราก็กักตัวอยู่บ้านแล้วก็กักใจไว้ให้ทุกคนด้วย บ๊ายบายครับทุกคน ไปเรียนกันแล้วใช่ไหม <laughs> ผมยังไม่ไปผมยังไม่ไปผมยังอยู่นี่เพิ่ง ยี่สิบนาทีเองแต่ว่า สักแป๊บหนึ่งจะไปละ หาอะไรดูเออ ช่องพี่พอก็ดีนะครับช่องของพี่พอ Money Master เราได้ความ ความรู้ ได้ mindset ดีๆเกี่ยวกับการวางแผนทางการเงินที่ใครก็สามารถที่จะทำได้ ชอบมากชอบดู เรียนครับ วันนี้มีเรียนพรุ่งนี้ก็เรียน เรียนทุกวันเลย คือ ที่ที่ผมลงลงเรียนไว้อะครับเขาจะมี coaching coaching ทุกวันจันทร์ถึง จันทร์ถึงศุกร์แล้วเสาร์อาทิตย์คือเป็นคอร์สส่วนตัวคอร์ส private ซึ่งซึ่งลงเรียนไว้ วิตามินซีก็กินครับ ทันไหมครับ bye bye เช้านี้ทานอะไรยังไม่รู้เลยครับแต่หุงข้าวไปแล้ว ตื่นมาตอนแรกเมื่อกี้ไลฟ์กดไลฟ์ไปรอบหนึ่งแล้วเรานึกได้ว่าเอาข้าวใส่หม้อ ทุกอย่างแล้วเสียบปลั๊กแล้วแต่ลืมกดหม้อ ก็เลยปิดไลฟ์ก่อนแล้วไปกดหม้อ กินวิตามินอะไรบ้างเหรอครับกิน กินนมผึ้งครับกินวิตามินซี วิตามินบีรวม เอ่อ grape seed แล้วก็ โคเอนไซม์ คิว เท็น ครับ แล้วก็จะมีบางช่วงที่แบบ ถ้าช่วงไหนสิวเยอะก็จะกินพวก zinc ซึ่งของ โปรตุเกสก็มีนะครับ เป็นชุดพร้อมกินเลยสามารถพกพาไปได้ทุกที่นะครับแล้วก็ แบบสามเม็ดนะครับ ซึ่งก็ทำให้การทำงานของวิตามินในส่วนต่างๆมันทำงานได้ดีขึ้นแอบขายของนิดนึง เออให้หัวเราะแบบตลก ที่สุดแต่ วิ่งอยู่ ให้ดีมั้งฮะ น้ำมูกไหลไม่หยุดเลยเนี่ย แต่เช้าเลยผมแพ้ บ๊ายบายครับทุกคน บ๊ายบาย อ่ะงั้นงั้นลาตรงนี้เลยจบไลฟ์แล้วนะ จบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะครับ จบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ ขอบคุณที่ทุกคนเข้ามาพูดคุยกันนะครับช่วงนี้ผมก็อาจจะไม่ได้ อัปเดตในโซเชียลเท่าไหร่ก็จะมีในสตอรี่บ้างว่างๆก็จะมาไลฟ์บ้างเพราะว่า ไม่มีงานเนาะช่วงนี้ก็อยู่บ้านก็หาค่าน้ำค่าไฟค่าข้าวไป แล้วก็เรียนไปนะครับเผื่อว่าวันหนึ่งเราจะ มีความรู้ที่มากพอ เราสามารถออกมา ช่วยแชร์ความรู้ให้ กับคนที่เขาขาดโอกาสแล้วเขาอยากที่จะเรียนรู้ เราสามารถเอาไป ใช้หาเงินเองได้ ก็อยากที่จะไปถึงจุดนั้นให้ได้ไวที่สุด ยังไงก็วันนี้ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาคุยกันนะครับ แล้ว ว่างๆมาคุยกันใหม่นะครับพรุ่งนี้มีงาน เราไลฟ์ที่ไหนเดี๋ยวเราบอก ถ้าใครรู้แล้วก็อย่าลืมเข้าไปดูนะครับ บ๊ายบาย